ประวัติเอียวเจี้ยน เรียบเรียงโดยสมบูรณ์แก่นตะเคียน เอียวเจี้ยนหรือเอ้อหลางเสิน หรือเอ้อหลางเสินเอียงเจียน หรือเอ้อหลางเสินเจินจิน เป็นรูปหนุ่มใบหน้าขาว มีสามตา มีเทพสุนัขสีดำชื่อเซี่ยวเทียนฉวนเป็นองครักษ์ อาวุธประจำกายคือหอกสามแฉกเรียกว่าซานเจียเหลียงเล่นเตา ต่อมาได้ปราบปีศาจหกตน ภูตทั้งหกตนได้ยอมเป็นองครักษ์ของเอียวเจี้ยนเรียกว่าเหมยซานฉีเสิน เอียวเจี้ยนมีชีวิตอยู่ในสมัยรัชกาลพระเจ้าซังโจ้หวังองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ซัง ก่อนคริสต์ศักราช 1600 ถึง 1028 เอียวเจี้ยนเป็นคนตระกูลแซ่เอียว ชื่อเดิมว่าเจี้ยน บางตำนานกล่าวว่าเขาเป็นหลานของเทพหยกอ๋องซองเต เอียวเจี้ยนได้เข้าเรียนวิชาทั้งฝ่ายบู๊และฝ่ายบุญกับอาจารย์อี้เติ้งเจินเหรินแห่งสำนักถ้ำจินเซี่ยภูเขาอี้เอียนหรือหยกจวนหรือเหมยซาน เอียวเจี้ยนแต่งกายแบบนักพรตคือนุ่งกางเกงเหลืองสวมเสื้อสีน้ำตาลไหมสวมหมวกนักพรตเอวคาดไหมถักสีดำรองเท้าถักปอเวลาออกรบจึงแต่งกายแบบนายพลทหารความสามารถพิเศษคือแปลงกายได้ถึง72แบบตามประวัติกล่าวว่าเขาได้ช่วยเหลือราษฎรเรื่องน้ำท่วมในสมัยราชวงศ์จินราชวงศ์สุยและราชวงศ์จิ้นต่อมาได้รับการยกย่องให้เป็นโอรสของเทพเจ้าแห่งดาวเหนือหรือเทพเจ้าเป่ยเต้าฉีเอียนซิงจินเมื่อเกิดสงครามระหว่างพระเจ้าซังโจ้หวังกับพระเจ้าโจอู่หวังแห่งราชวงศ์โจอาจารย์จึงให้ไปช่วยราชการกับพระเจ้าโจอู่หวังโดยเฉพาะตอนแรกให้ไปปราบพี่น้องแซ่หมัวหลี่ทั้ง4คนก่อนคือหมัวลี่ซุงหมัวลี่หุงหมัวลี่ไห่และหมัวลี่โซเพราะพระเจ้าโจ้หวังทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความโหดร้ายเชื่อฟังแต่พระมเหสีใหม่ซึ่งเข้าใจกันว่าเป็นปีศาจหมาจิ้งจอกเก้าหางแปลงมารวมทั้งนางปีศาจอีก2ตนเป็นนางสนมด้วยขุนนางผู้ใหญ่ถูกกลั่นแกล้งประหารชีวิตเสียเป็นจำนวนมากรวมทั้งทรมานแบบวิธีทารุณเกินมนุษย์รวมทั้งเชื้อพระวงศ์ด้วยเช่นพระมเหสีองค์กรพระราชบุตรและปีกันกงการรบระหว่างสองกองทัพเอียวเจี้ยนมีส่วนเป็นอย่างมากที่ช่วยให้ฝ่ายเมืองซีกีมีชัยชนะเอียวเจี้ยนมีประสบการณ์และความรู้เกี่ยวกับข้าศึกว่าเป็นคนหรือเป็นปีศาจแปลงร่างมาสู้รบครั้งหนึ่งเคยอาสาเจียงจือหยาไปทำลายที่สถิตของปีศาจสองพี่น้องสกุลเกาชื่อเกาหมิงกับเกาชุกที่บนภูเขาเกาหมิงอาศัยอยู่ที่ต้นลำพูส่วนเกาชุกอาศัยอยู่ที่ศาลเจ้าเจียงจือหยาจึงให้หลี่จิ้งบิดาดิโดเชียกับหลุยจิ้นจูไปโค่นต้นลำพูกับรื้อศาลเจ้าและเอาไฟเผาเสียสิ้นจึงสามารถฆ่าปีศาจทั้งสองตนได้เมื่อเสร็จศึกจึงไปปลูกต้นลำพูและสร้างศาลเจ้าใหม่อีกกว่า900ปีทั้งสองจึงได้เป็นองครักษ์ขององค์สมเด็จเทียนโหโจโกหรือมาจอป้อเกาหมิงคือเฉียลี่เอียนเกาชุกคือชุนเฟิงเอ้อและยังได้บอกว่ามีอีก4ตนที่จะต้องสู้รบด้วย เมื่อยกทัพจวนถึงเมืองเฉาเก๋อ เอียวเจี้ยนได้รับตำแหน่งแม่ทัพหน้า หลีโดเฉียเป็นปีกซ้าย หลีกิมเชีย หลีบกเฉียเป็นปีกขวา การสงครามครั้งนั้นพระเจ้าโจหวังแพ้ เพื่อขัตติยมานะจึงทรงเผาไฟพระตำหนักสิ้นพระชนม์ในกองไฟ พระเจ้าโจอูหวังจึงโปรดเกล้าให้เจียงจื้อยา ซึ่งได้เป็นเจียงไท่กง ประกอบพิธีเรียกวิญญาณขุนนางนายทหารที่ตายในการสงครามทั้งสองฝ่ายรวม 365 คน ให้รับตำแหน่งต่างๆ ส่วนผู้ที่มีชีวิตต่างได้รับบำเหน็จรางวัลกันทั่วหน้า แต่เอียวเจี้ยนไม่รับตำแหน่งใดๆ กราบทูลลาขึ้นเขาไปบำเพ็ญพรตจนได้เป็นเซียนในที่สุด วันสำคัญของเทพเจ้าเอียวเจี้ยนคือวันที่ 26 ค่ำเดือน 6 เป็นวันแซยิด ส่วนวันที่ 28 ค่ำเดือน 8 เป็นวันจัดงานเทศกาลให้เทพองค์นี้